สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่ง นะครับ
ไหนว่าเห็นรถกูอะ
เชียงเลี้ยว
ไงรู้ป่ะ
คุยมาเรียนที่นั่ง
มันนี่เอาเหล็กไปเสียบมันน่ะ
ไปเสียบยัง
เอาเหล็กอันนี้ออกมาไหม น่ะ เปิดประตูอะ
ใช้ผู้ใดเปิดประตูรถมึง
แล้วเนี่ยเนี่ยมันเอาเหล็กมันเอาเหล็กมาหอยไว้นี่ไหม
เอาเงาไว้ใส่ละ
กูเอาไว้นี่ไหม แต่ว่าเปิดว่าได้หรอรถกูอะเปิดยาก
เอาแมนมันมันต้องมีเด็กน้อยมามาเรียนแหละ มึงเคยเบิ่งกล้องเนี่ยขอเบิ่งกล้องมันด้วย อันนี้ยังหายวะถ้ามีถ้ามีอะไรหายก็ขอดูกล้องได้เลยนะครับ เพราะแถบนี้กล้องเยอะ น่าจะเป็นเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยมาเล่นนะครับมาเดี๋ยวผมจะไปกับเสี่ยกึ้มนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาดูเสี่ยกึ้มเลี้ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเกาะติดเลยนะครับ มาดูว่าเขาจะ อ่า ตีหัวตีวงยังไงนะครับก็คือตรงนี้ก็คืออ่าที่จอดประจำของพวกผมนั่นแหละนะครับ นี่ครับออกแล้วครับ มา อันนี้กำลังอุ่นเครื่องอยู่ครับอุ่นดูขนาดนี้ก็ไม่ทันเลี้ยว นี่ครับกล้อง ฝั่งทางนู้นก็น่าจะมีนะครับ ก็ร่วมเดินทางกับเสี่ยกึ้มครับเพราะว่ารถผมจอดอยู่ที่โรงงานแป้งนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูมุมเหลี่ยมเหลี่ยมเสาดีๆนะครับ มาดูมุมเสาดีๆครับ เปิดไฟพร้อม <laughs> ตีวงนะครับท่านผู้ชม ตีวง ตีวงตีวง มาดูตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเสานะครับ เสาฝั่งนู้นก็พอดีนะครับ ต้องเชิดหัวออกจากถนนนะครับ นี่ มาแล้วครับได้แล้วนะครับ โอ้ฝั่งนี้เกือบติดถังก๊าซเลยนะครับเนี่ย เกือบชนถังก๊าซเลยนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นรถกับเสี่ยกึ้มครับไปกันเลยครับ
ความร้อนจากกระจก
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถกับเสี่ยกึมแล้วนะครับผมก็ได้ผ่ามานงามเลยจ้ะ
โอ้ยผืนละสี่ร้อยแบบนี้
เห็นปะ
หาว่าจะตั้งเหนือตัวเนี้ย
อ๋อนี่ครับขึ้นมาอยู่เหมือนเหมือนขี่ช้างเลยท่านผู้ชม <laughs> ไปนั่งอยู่สูงนะครับเป็นเบาะนอนนะครับ นี่ก็จะเป็นหม้อแปลงวะเสีย
แม่นแม่นลืมเสียบทำซะไม่เสียบลืม
หม้อแปลงไอ้ไอ้คิมเฮ็ดไอ้นั่นให้บ่รู้ว่า จากจังใดวะ โอ้นี่เพิ่นเอาไปกินอีกแล้วของบ้านเจ้าของ อย่าเฝ้าแล้วเสียอย่าเฝ้าแล้วใจเย็นนะ นี่ครับ
มันดังป๊อกป๊อกป๊อกนี่แหละกูไอ้เปลี่ยนลูกปืนอันนี้แหละ
เอาศูนย์รถ เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อมอเตอร์ไซค์ดิ
เซ่มันจอด
โอ้ก็ว่าตีไฟเลี้ยวแล้วเนาะ ไปเสียไปไปโอ้โห โอ้โห รถแรงครับ รถแรงเสียขึ้นครับผม แกคือผู้เย็นนะ
ได้ยังไม่กินได้ยังไม่กิน
โอ้ย
แม่งเปื่อยเขาลงเอ้าแต่ว่ากูเห็นคันหนึ่งจอดอยู่ไอ้อันล่ะครับมึงบ่
ของกูนี่แหละ ของไอเดียด
ไอเดียเดียน่ะ
ไอเดียดรถห้างล้อสร้างอีกเลี้ยงกู
เอารถไปอย่างเนี่ย
อันตัวว่าวรถมันว่าตัดมันน่าจะโสกปรกมั้ง ว่างๆเอาไปล่างให้มันถอดล่างออกเนี่ยของมึงอะไรของกูมันล่างอะไร
ว้าวลุงไหนว้าวลุงตัวไหน
เพราะตัวตัดล้มเลยอ่ะตัดแล้วแล้วมันบ่ปิด
โอ้ตัวเนี้ยตัวอยู่ด่างเขาเนี่ย
เออ ตัวปิ้วเนี่ย ตัว
โอ้อยู่ข้างล่างเนี่ย
เออตัวตัดล้มเนี่ย นี่ครับก็ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปสารคามนะครับออกจากบ้านมาแล้วก็มายูเทิร์นตรงนี้นะครับเพื่อไปกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม โอ้ได้ก้มได้ก้มเบิ้ง
ก็บอกแต่ว่ากูยี่ดีเลยกวนมึงไม่หยอก
วอวอวอเด็กหน่อย ต้องเป็นเด็กหน่อยมึงไปขอเบิ้งกล้องบนรถ
บ่มีหยังไงรักดอกกูน่ะโลกลัว มีแต่กางเกงในกูเหรอ
โอ้รถรถลงกรุงเทพบักไหลเด้อมือเนี่ยตายแท้กลัว
ว้าย ติดอยู่รถสีล่างมากว่าล่ะ
แน่นวะ เอ
เดี๋ยวนี้บิดเมียพ้นไปหาหมองน้องเลย
อ
อยู่เมียพ้นนี่ว่าต่ำกว่าสามเทียไฟแดงอ่ะพอเขาปล่อยไฟแดงเดียว
มีแข่งปั้นแล้วกู เดี๋ยววันนี้ถ้ารถติด stream สดแน่นอนโอ้นี่ติดที่แยกบรบือแล้ว
ติดที่เละบลบือขับรถอยู่นะ
มีหมองเลี้ยงไปบรบือวะ ตอนนี้ดูดูรถอยู่นะครับ
นี่ อยากไปขอนแก่นเลย เออขังไว้
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยขังวะ
ธรรมดาน่าจะแยกไปเลยไปอยู่เลนนั้นเลยเมื่อกี้ เนี่ยแยกไป แยกไปนั่นแหละมันต้องอย่างนี้ เราต้องใช้สัญชาตญาณในการขับรถที่เราเคยขับอยู่ในกรุงเทพ นะ เราต้องเอามาใช้รถเยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้มันไหนเลย
หัดคือบอกเราเนี่ยโอ้ย
ไหนเลย
เอาไหวเลยว่ะ
เออ โคตรพ่อโคตรแม่จามรู้ ขับรถอย่างเงี้ย
<laughs>
ไอ้ตู่เท่ได้งานทำตัว
ไอ้ตู่ท่านได้งานไอ้ตู่แล้ว
โอ้แล้วผักร้อนใช่เหรอ
อ๋อโมตัดนั่นน่ะงามเลย สแกนเนียครับท่านผู้ชม
โอ้ไฟชูแล้วไอ้บัว เดี๋ยวนี้เรียนพี่อีกแล้ว
เดี๋ยวกูก็โชว์แล้ว แลนฟรีแล้วกัน
นี่เก้าพันพ่อวะน่ะ
นี่ก็ถือไปเก้าพันนะเที่ยวนี้
เก้าพันกับขาพันทาทำไม
เก้าพันห้า เนี่ยไม่รวมค่าผ่านท่าไม่มีค่าผ่านท่า นี่ครับธรรมดาก็เป็นพวกผมมาลงนะครับ บ้านเจ้าของลั่นแม่ป้าเจ้าของครับเงินหลาย
ใช่นั้นวะเนี่ยนี่
โอ้แม่นโอ้แม่นรถทางไหนบุ งานลงไปเขาบ่มีเห็นแล้ว
เห็นไฟวัวมันอ่ะ
เห็นอยู่
ไฟยิ้มฮีเนี่ย
ไม่มีเนี่ย ไอ้สูบมาตอนนั้นนะ
เนี่ยโอ้โหมวนเนี่ย
<laughs>
อันนี้ตัดออกวะเนี่ย
บ่ ปล่อยไปเลย <laughs> แล้วแต่
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ เอามากับไผ่อะนะ
อาตูมาซื้อเหล้าความตัวให้เงินร้อยหนึ่งอ่ะ
โอ้ครับ
เออเงี้ยกูหลอกบ่ได้เห็นไหมยังวะอันนั้นห้างแล้ว ตัวหลอกอ่ะเขาเปลี่ยนมาอีกบาทวะ
มันไม่ได้ห้างคือมันบ่ตรงหรอกเอง
ห้าง มันบ่เกาะ
เออ
มึงมันไปยืนอยู่หัน โว้ยเอ้ย
ปิดซอยเลย <laughs> เดี๋ยวให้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 เมียขึ้นข้างหลังเลยอ้อมไปเลย กูบ่อยากยับดู แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
ล็อกแม่งไม่
แต่ว่ามันบ่เกาะ
ล็อกไม่อยู่ไอ้เหี้ย
นี่ครับออกตัวอีกแล้วครับ นั่นล่ะก็ไปเบื้องกันไปเรื่อยๆล่ะ
โอ้โห ไปปิดอันนั้นมันก็ไม่เย็นนะทีเนี่ย
ว่าอยู่เฮียคือแตกออกแตกออกว่ะ
เออ ปิดมันออก
นั่งกับเสี่ยกึมครับ
โอ้ถ่ายถ่ายไฟโชว์แต่ออกบ้านกูก็เก็บหนักกว่านี้เดียวนะ
เฮ้ยเบาๆสองพันกากาแรก
สองพันโอ้สองพันไม่ได้ว่ารถติด
สองพันว่าได้รถติดนี่ก็สิเติม
ว่าตามก็ร้อยแปดอะ
นี่ก็สิประมาณร้อยแปดหมดแล้วเพิ่งอ่ะ
เอาตัวเองผ่านมาเมื่อกี้เห็นเห็นรถ ตัวเองผ่านมาเมื่อกี้รถติดเหรอ
โอ้ยวันนี้หมอแบตแตกสตาร์ทแก๊กแก๊กแก๊กตุ้มเลย
กูเห็น เห็นในคลิปอยู่แต่ว่าตอนแตกกูเห็น
เออ
โอ้ยเหรอ
โอ้ยแต่ตอนแตกอยู่ทั้งรถเนาะ
มึงคือว่าไทยตอนไอ้ภาพไอ้ซากมันนะกูเห็นอยู่กูเบิ่งข้างนึง
โอ
ยากจังวะเนี่ย้
ยกูย่านมาครั้งเลยวันเนี่ยกูบอกเคยพ่อ นี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับเหมือนขี่ช้างเลยท่านผู้ชม
ไปทุ่มเขาพอดีเขาเลยสวนไป
เพราะว่าเบาะมันสูงนะครับนี่เบาะสูงนะครับเบาะเบาะนอนนะครับ
ผี
แต่ยามนอนดีดีเนี่ย
แปลงแอปเปิลละ
อยู่ข้างล่าง แต่ยังไม่กินก่อนว่า
ขวนกวะ
นั่นแหละมันสวยอ่ะโอ้ยคุยกับเดี๋ยวไปละ
ถ้าพี่ ถ้าพี่เดียว
กินเขาแค่นี้หรอกเดี๋ยวนะ
ได้ยังไปเที่ยวใส่แนวฮะ
โอ้เจ้านี่ไงกินแล้ว
สีแตกเราครับ
บอกว่า
สีแตกกินเขาได้
ไอ้อยู่ว่าห้างแตกว่ะสาวเนี่ยโอ้ยไปท่วมเขาไปนี่เขาชวนไปไอ้ยังก่อนน้ำตกเขาอันนั้นไหม
ว่าสิไปอั่นว่าสิร้องแล้วว่าเนี่ยเมียแบบอยากเมียบ้านถึงแบบนั่นบ่อยากให้มันอยู่ขาดโรงเรียนดูหลาย
เอาสูไม่ได้โทษถามว่ายังไงลงบ่
กูโทษแล้ว
ไม่ได้ลง
ไปลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวฮะของพี่เหรอท่าน ของพี่แล้วเอ้ยเดี๋ยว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 พี่เคลียร์ให้ท่านไม่ต้องเคลียร์ก็ได้พี่ผมไม่ไป เออมื้อเช้านี่โทรมาตั้มลงนะท่าน ลงก็ดาวลงแล้วผมไม่ได้ไปแล้วนะ
อืม
นี่ตะกวยเดี๋ยวสองคันแหละเอาแป้งกลับ เอาแป้งกลับอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ไปโรงเรียนเนาะ ไอเดียก็กลับ เออแต่ว่าเราแบ่งให้ดีไปไงน่ะ ที่คุณคุณ
โอ้แล้วบ่ฮอดสิบหน่วยบ่ฮอดสิบหน่วยดอกต้องสองคันสุดท้ายสามคันสุดท้ายนี่ละ ประมาณนี้แหละ
แม่ เก็บไหนอะไรเบิกที่คุณคุณยังไม่อยากเอากลับหมดเลยยังหลายอยู่
เออ
แห้งว่าหลัดเรา
โอ้ผ้ามัน มันฮ้อนให้เขาเนี่ยต้องเอาหมูสีดำๆแหล่ๆเถอะ
แต่ละเกากับมีดอกจ้าวันนี้พอถือพัดลมเนี่ยกูก็ถิ่มเลยเฮ็ดฟุ้ยหน่อยๆอ่ะ
เออบ่ได้เลย
กูถิ่มสองพื้นเหรอ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ขับรถพื้นนั่นน่ะตั้งแต่อยู่เบอร์เก้า เองได้
ของกูสองพื้นเหรอ
มุ่งกันตั้งแต่อยู่เบอร์เก้ามุ่งอ่ะ
แต่ว่ากูซื้อแบบมันแล้วแบบเป็นม่านแบบสองอันคือของมึงน่ะ
เออ
เพราะว่างี้มันนอนย่อขึ้นยังไงเลย แบบบางทีมันเป็นหน้าต่างปกติของมึงอ่ะมันสองชิ้นมันบ่
กูตัดเองนี่น่ะ
แม่นบ่
เออแหกเอาเองนี่แหละ
เพราะว่าย้ำมันจังนั้นกับกับกับอยู่นี่ก็ดีเด้อแต่ว่าแบบว่าบ่เอาแต่ว่ายามหนาวเพิ่นก็มีอยู่
โอ้เนี่ยมันฟิล์มทึบแล้วโอ้ว่าได้ใส่ดอกข้างๆ
แต่ว่ายามร้อนอ่ะเออ
ว่าเป็นอย่างนี้คันม่านม่านทั้งข้างนี่คันเอาปิดประตูมันมักลอยออกแล้วช่างกัน ม่านข้างอ่ะ
อืม
บ้านเราไม่ได้
กูว่าอยู่ไม่ระเบิด
โอ้ย น้ำเป่าระเบิดไปเนี่ยมันบ่แตกเด้อก็ไปตัวอีกแล้ว
มันต้องขวดเปล่า
เอาระเบิดอีหลีเหรอมันร้อนไหม
ขวด
มันผู้ใดอะน่ะ
ต้องขวดเปล่า
ไม่คลิปไปเลย
โอ้ยเขาสาธิต
อันนี้คือว่ามันระเบิดได้แล้ววันนี้ขวดเป้านี่ขวดเป้านี่กระจกกับแดดมามันนี่ใหม่ใหม่ขวดพลาสติกไม่วะเนี่ย
ไม่มันก็แตกออกซะละน้ำอ่ะ
เรา หนารถใหม่ไปเลย
บ่บ่บ่
ไอ้วิชาการนักวิชาการเขาว่า
บ่เห็นดอกเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอนี่นี่
แต่ว่าเขาเกิดหนึ่งในร้อยในล้านกูละ
หมอนี่รวยกว่าครับนะกูกูถูกจับอยู่ร้านนี่แหละ
เพราะว่า เกิดลูกกูใหม่เกิดลูกกูใหม่กูได้เห็นงานแต่ กูต้องป้องกันไปทั่วแหละช่วงเนี้ย คิดไปทั่ว
โอ้ยนอนอยู่เฮียนว่าหั่น ตั้งสิไปเฮ็ดหยังกูเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยกูอะกูสิเป็นบ้า
แม่นี่ดอกเนาะ
เออ
นี่แต่ว่าได้กินเหล้าเด้
งานก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เฮ็ด
เฮ้ยมูกินเหล้าซื้อดี
ใช้แต่เงินอย่างเดียวโอ้ยตายกูตายตายกูตายนะแบบเนี้ยวะ
อันสมมือก็ดีนะจ้าว่าไงว่าว่าใช้ประโยชน์ได้หลาย
เขาเจ้าลอกขึ้นดินบ่ได้เอาออกไปไสเดะนี่ ที่สปกก็ลองเบิ่งกันแหละอีบ่ มันเป็นที่ที่หลวงไหม ที่หลวงอะบัดนี้ก็ บัดนี้ก็เฮาก็เคลื่อนย้ายซื่อนะ เฮาก็เคลื่อนย้ายขึ้นมาปากบ่อมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซื่อเฮ็ดทางไว้แต่เที่ยวเทิงๆน่ะ มันพอเฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะน้องเนี่ยเว้าซื่อ กูเกิดมากูเห็นมันเป็นจังซี่แหละ แม่นบ่น่ะ โอ้เห็นมีน้ำบางที มีแต่หญ้า <laughs> ฝนตกบึ้มบึ้มมันก็มีแต่หญ้า เออติดแท้ๆนะว่าเสือ มึงต้องชิดขวาด้วยกึม เพราะมันปล่อยสองเลนไง เข้าใจไหม
อะไร
เนี่ยแยกเนี่ยชิดขวาเลย เพราะต้องชิดซ้ายเพราะชิดซ้ายไม่ได้ไปโค้งไกล
เออ
แต่ว่ารถรถสี่แง่เลนซ้าย รถสี่แง่เลนซ้ายไปแง่ ไปแง่เลนขวา
เนี่ยเขากลับรถมันบ่พับรถ
พอพับแล้วเมื่อนั้นกูก็ไปกลับพูดแล้วหน้าบ่อล้อพูดแล้ว <laughs>
เขาก็วางกัน
เอาค่ะตัว
แล้วนี่เขาเฮ็ดได้ไหนเขาเฮ็ด
เขาเห็นอยู่สี่แยกเลยมูนิปุย
ได้ โอ้มัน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 ตัดมานี่วะเนี่ยเหรอ
เออตามมาได้แล้วต้องไปกลับ
โอ้มันต้องไปกลับกลับอยู่พี่แล้วก็กลับอยู่อีกทีนึง
แมน มึงต้อง
คือว่าตรงไปพุ่นแมงรถท่านอ่ะ
ตรงไปวิคานผ้าตลาด <laughs> คนหลายรถหลาย
โอ้ขับตำรวจเลยกูอะไรมันเมียต้องขับรถแหละเมียขับรถเปลี่ยนนี่ไปใจกับเป็นแต่ไป ก็เปลี่ยนกันขับ
เออให้เมียหัดขับรถให้ใส่ประตูโค้งวัดเลยวะ
ใช่แล้วดิ
ใส่เลยเหรอซึมเลยเหรอกันชนฟงออกเลยวะ
พี่การอ่ะ
เออ
มึงมาเบิ่งดี
โอ้ยมันคนมันตกเข้ามาเองรู้จักเยอะ
ไม่ได้เบรก ตกใจ
บ่เคยอ่ะพี่การ
เออตามมันเถอะเจ้าของอยากให้มันขับเองละ
อืม
โอ้ได้ว่าหรอก
ต้องเห็นไปดูดู
ใช่ไงเราอยากให้ขับอย่างนี้มันยังตกใจเนาะมาชน
มีว่าเขาไม่ได้ดอก
ตูดไอ้กึ่มยังตกใจเลยแต่ว่าตั้งสติได้เหยียบเบรก
ของมึงทั้งวันว่าเองเนาะมึงมึงของกูอย่าง
ของกูบ่ได้เคมของกูเฮ็ดเอาเองเลย
กูกูจนปานเลยเลย
เฮ็ดเฮ็ด ถอดออกมาถอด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 ออกแล้วก็ซื้อน็อตซื้อนั่นมาซื้อแหวนมาแปลงใส่ซื้อกิบล็อกกิบอย่างนั้นมาใส่ไหม
เพจอยู่ในเพจอยู่ในกลุ่มมันอยู่อาจารย์กลุ่มรถเนี่ยพวกพวกเขาถอดเขาถอดอยู่ พวกเขาไอ้อะไรถอดขายใช่ไหม
เอาเลย
คุยเขากลุ่มเขาไหนวะ
เอามึงก็เข้าไปในกลุ่มสิ
คุยคุยซื้อคุยซื้อโชคดีสูไหมไม่ถอดไหมจ้า
มึงก็พิมพ์ไปมึงเข้าไปใน
มึงไม่ถอดไหมแต่ว่าเก้านี่คือเอาจิ้มนี่ถอดอย่าใช้เดิมๆไหม
ติดตามเขาเงิน
อันนี้มันไปเชื่อมของกูแล้วมันก็จะเสียศูนย์ของมันแล้วไหม
ปล่อยมันเชื่อมเลยเด้อ
มันเชื่อมเลยบางอันอ่ะแต่ว่าเขาต้องซื้อใส่มันมาใกล้ไม่อะไรตัวค้ำมันน่ะ แล้วว่าเขาว่าซื้อไม่กับว่าราคากับว่าเรือเนี่ยซื้อไม่กับพันกว่าบาทนึงไหม
อืม เชื่อไหมแล้ว
เอาไปมันเรียนอีกกับแปดร้อยอยู่แล้วไหม
เออ
กูซื้อไม่ด้วยนะกูว่าไหม
ประมาณพันแปด
หมายว่าเนี่ยอยากได้มูไม่ถอดแล้วนะ
ถ้าขับรถคือสบายแต่เสีย
เนี่ยทำหน้ารอเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้ได้การแล้วว่าสน
โอ้ถอนเกียร์แล้วอ้าว
กดไม่ตัดเลยวะ
ไอ้ตัด
คนไหนตัดอ้าว
กันอีรู้นี่เดียวกันเลยผมนี่กันนี่เลย
อะไรตัดนะ
คันนี้มีในตัดนะ
เนี่ยเปิดแล้ว เดี๋ยวหมุนถังก่อน คันอื่นบ่มี
มีคันเบอร์สิบสามเบอร์เดียว
เนี่ย พูดน่ะว่ากล้องนี่อย่างเนี้ยกล้องไฟด้วยพอเนี่ย
นี่
เออ
ต้องต้องมีกองไฟเสริมมาจ้ะ
รุ่นเดียวกันบ่มีดอกหาบ่เห็นดูเบิ่งว่าได้ดอก
โอ้ติดดอกเนี่ยแต่ว่าจะไปติดด้วยละ
ว่าเมียคนเมียคนเดี๋ยวนี้เขาเขาเห็นไฟแดงเดียวมีไฟแดงน้องสองห้องว่ะ ที่ที่ติดอ่ะ
อืม ห้อยห้อยห้อยออกขวาออกขวา
เฮ้ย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 
มีย่านย่านทางพูดความบอกเอ้ย แกรันเลยไปยัน
เฮ้ยออกคุณเลย ออกขวาเลย
เดี๋ยวได้ พวก พวกติดตีหน้าผากก็
วี เอ็ม วี เอ็ม ดับเบิลยู
โอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นลูกพี่
ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ
โอ้เสีย
นี่ ก็ตอนนี้ก็ถึงบลบือนะครับท่านผู้ชมต่อไปก็จะพากันไปเอารถนะครับแล้วก็จะล่องเลยนะครับ
มันนี่ไงตัวเล็ก
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ
สวยไหม
เสื้อใครเสื้อกูเหรอ
เพราะว่า
เออเดือนมันเด็ก
อ่าข้างหน้าน่าจะรถติดนะครับแยกบรบือที่ว่าอ่า
เออไอเอนั่นไอ้นั่นไม่ได้มาบอก
ดูเอาไว้ลงบ้านเนี่ย
เขาทำถนนอยู่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้ามีคำพูดอะไรที่ไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ไว้ใส่ เอ๊ะเอ๊ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บ